เราไปแอบดูฝรั่งกันว่าฝรั่งทำอะไรค่ะ
Là, je suis là, je peux le prendre là.
เฮ้ย ฝรั่งเก็บผักหวานค่ะทุกคน พาฝรั่งมา
Ça aussi.
โอ้ย นะ everyone
Je prends ça.
ยอดสวยมากเลยนะคะ
Je peux le
Not the big leaf, the small leaf. ไม่ได้เก็บหลายวันใบมันเริ่มแก่จ้ะทุกคน แต่เอาไปใส่ไข่ทอดอร่อย นี่ค่ะเต็มกระมังเลยรอบนี้ใบเขียวๆมันๆนะจ๊ะ นักเรียนค่ะนักเรียนตั้งใจเรียนมากเลยค่ะ ไก่ทอดกระเทียมกับไข่เจียว เออกลัว อร่อยไหม
อืม
<laughs> หน้าฟินซะไม่มี ของโมเป็นกะเพราหมูนะคะ กับไข่ดาวเนาะ ยกซดค่ะ ยกซด ตักไม่ทันใจค่ะ <laughs> ไปไหนเบบี้
Today we take Choco and Rocky for annual checking,
Checking นะคะ
washing,
อาบน้ำ
cutting the hair,
ตัดขน
checking the nails, do vaccine,
ตัดเล็บ แล้วก็ฉีดวัคซีนค่ะ
and check the teeth. Then like they can protect my girlfriend. No Farang, no Thai man. Go to her, huh, Rocky? Ah,
ไปเร็วๆ
you clean, huh?
คลินิก
Voila. My two beautiful
ร็อก กี้
Law, Mac Mac, handsome,
หล่อมากๆ
my baby. Now Kaban,
กลับบ้านค่ะ
finish cleaning.
หมดตังค์ไปเยอะแล้วค่ะ <laughs> กลับบ้าน
Yeah, before on top.
นะ มียาด้วย ร็อกกี้ไม่สบายนะคะ ไปกลับบ้านกัน พี่ยักษ์พามาตามหาร้านกาแฟในป่าค่ะ โมบอกแล้วนะคะ ว่าทางนี้ไม่มีร้านกาแฟแต่นางไม่เชื่อค่ะ นางจะมา จะดูว่าจะได้กินไหมมาไกลขนาดนี้นะคะ เพื่อมาตามหากาแฟ กาแฟอยู่ไหนกาแฟ ในที่สุดเราก็เจอที่กินกาแฟนะคะ ไปแล้วค่ะ พี่ยักษ์ Do you like ราชบุรี
Yes,
<laughs> Yes.
a lot.
<laughs> ถามชอบราชบุรีไหมบอกชอบมาก
ชอบมาก
ชอบมาก But you drive far for find one coffee เหรอ ตรงนี้เขามีผักออร์แกนิกด้วยนะคะ เราสามารถเก็บได้เองนะคะ โดยเขาจะคิดขีดละ 13 บาทค่ะ เป็นสลัดแบบออร์แกนิกค่ะ ต้นที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเมลอนนะคะ เขากำลังปลูก มันเพิ่งจะเริ่มออกลูกเล็กๆค่ะ Baby, you see the bull? <laughs> กระทิงนะคะ <laughs> The guy he laughed. <laughs> หอมฉุยเลย กินแล้วนะคะ ลืมถ่าย ไม่รู้จะกินอะไรค่ะวันนี้ อิ่มแล้วจ้าทุกคนค่ะไปกลับบ้านกัน